เพื่อนๆเองนะครับตอนนี้อยู่กับเกม Stickman จะไปเล่นด่านที่396จะรอดไหมเนี่ย เอาเปิดตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน ดูจากแววไม่นะแล้วมันเป็นสีอะไรนะ คือมันเป็นสีอะไรอ่ะ คือมันเป็นสีชมพูหรือว่าตาผมมันเป็นอะไรหรือเปล่า น่าจะเป็นสีชมพูเอ้ยไม่ใช่ชมพู ม่วงนะครับ ฝั่งเขาซอมบี้ไม่น่ารอด คือผมไม่รู้นะไฟม่วงๆนี้มันคืออะไรนะ หรือมันจะมีตัวอะไรมาผมก็ไม่รู้นะ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม อุ้ยซอมบี้ คือเวลาตัวนี้ตัวฝั่งเขานะเวลาจะตายแล้วมันจะกลายเป็นซอมบี้ครับ โคตรโหด อย่างนี้ต้องบุกเลยบุกทำไม มึงจะทำทำไม มอแล้วมอแล้ว ผมกำลังจะตายแล้วเอาจริง นะ ปล่อยให้เขาฆ่าไปหมดเลย ผมไปอัพสปาร์ตันดีกว่า โบรโดนนะคุณตายโบร เดี๋ยวผมจะเริ่มตาใหม่โดยการให้มันพังบ้านผมไปก่อน ต้องกดออกครับกดเริ่มใหม่ก็เป็น อัพอันเดิม น่าไม่เงียบมอน แค่นี้ก็ใช้9แล้ว โอ้ เสกไมเนอร์ทุกตัวครับตอนนี้ มันได้เคลียร์100นะครับ จะให้ดู100หรือ120ต้องดูใหม่ ดูนี่ละ115 ช่วงนี้ยอดดูผมมันลดไปประมาณ100 ชั่วโมงแล้ว ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับผม พอมอนผมเยอะๆเดี๋ยวผมค่อยเสก ฝูงจ่า ซอมบี้นะครับซอมบี้ตัวหนึ่ง ทำไมมันได้เยอะจัง เห็นปะ ได้อย่างเยอะ ไม่ได้อัพได้อย่างเยอะเลย ขอใช้อีกรอบหนึ่ง โอเคไป อู้เต็มแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละ เต็มไปเกิน โอเคไป มานี้ ไม่แน่ใจว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องเชื่อมั่นในสปาร์ตัน เพราะเขาจะไม่ทำให้ผมผิดหวัง ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวจับฝูงไปเลยจับฝูง จับฝูงซอมบี้นะครับ เอโย what the hell มันมีตัว นักดาบมาซึ่งมันจะ damage แรงมากแล้วผมก็ปาหอกหรือเปล่าใช่ โดนนะครับ มีตัวหนึ่งจะตายแล้วไปบังมัน เออผมเห็นตัวใส่หน้ากากผิดปกติเยอะมาก อีนักธนู ก็จะรอดนะครับ เอ้ยสปาร์ตันตายไปตัวนึง ทางบ้านแล้ว กดอันตีมันพังบ้านไม่ได้เลยครับ บทนี้มันสองชีวิตไง ไปถึงซอมบี้ครับสองชีวิต พังบ้าน เย้ Easy easy ได้มา100เดี๋ยวไปเปิดแป๊บ ไม่เล่นอีกด่านหนึ่งดีกว่า เอโอด่านนี้เลย แพ้คือจบคลิป หรือเปล่า โปรเอาอีกแล้วเอาชีวิตรอดอีกแล้ว ซื้อสปาร์ตันแป๊บ เอ้ยไม่ใช่ ไม่มีสองเลยเหรอ ขอให้ได้เจมเยอะ ขอให้ได้เจมเยอะ เฮ้ยได้สปาร์ตัน skin นั้นผมมีแล้ว เดี๋ยว ผมไม่ได้เพชรคืนอ่ะสปาร์ตันผมมีแล้ว skin นั้นอ่ะ อ๋อแต่เดี๋ยวยังไม่มีเนี่ยผมมีบรายังไม่มี ผมมีสปาร์ตันครบทุก skin ละ easy Bro เผื่อเอาลง bro เอาขึ้นไม่ได้ bro bro เอาขึ้นไม่ได้ bro bro มันขึ้นมาเอง bro ยังไม่ได้กดเลยเลย ตรงนี้ no ชิคโฟเลซอส bro จิ้งจกร้องทำไม โย โอ้มันไม่ตีแบบให้มันล้มลงไปอ่ะ แคมป์ตรงนี้ครับ จนกว่าตัวใหม่มันจะมา คือตอนนี้นักขุดแบบเต็มไปหมดเลยแบบครบแล้วแหละ โอ้ยตัวหนึ่งบุกสิลืมกดโบ เนี่ยดูบอทมันเล่น คือไปตรงกลางเนี่ยมันก็ตายนะครับเชื่อผมนี่อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ตายนี่เห็นไหมบอทมันเล่นแบบเนี้ย ฉลาดเกิน เฮ้ยทำไมมันหลุดมาเยอะจังอะ บอทมันชอบพันหลังให้ มันแรงไอตัวนี้เนี่ยครับต้องไปจัดการ มันแรงตัวปลานะครับ ไม่ใส่เกาะ damage แบบเยอะมาก บางตัวแบบ damage 48เลยนะครับ ขายหมด ขายหมด หมดโลกไปเลย ขายหมด ขายหมด ใครตัวนั้นลงไปแล้ว อุ๊ยตัวนี้จะตายแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เอาไปปาหอกแป๊บ โอเคได้อยู่ เดี๋ยวทำไมตัวนี้มันเดินไปแบบนั้น เดี๋ยวแล้วสปาร์ตันไม่กันเลยสโตเดี๋ยวนะสโตนนา ผมจำเขาได้นะครับสโตนเด็ก ไททัน โอ้ ว่าจะมันเป็นหินก้อนยักษ์นะครับ คือมัน damage แค่24ไม่เป็นไรแล้ว อุ้ยไม่ตกโว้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  โว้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  อุ้ยทำไมมันแรงยังอ่ะซอมบี้อ่ะ โคตรแรงอ่ะ ตรงนี้สปาร์ตันหมดโลก อย่างแรงนะครับปาออกไปรอบนึง เจอบอสอีกโอ้ตายนะ ไม่น่ารอดนะครับ แทงหลังแทงหลังอย่างเดียว สปาร์ตันกันเอาไว้ ตัวนี้ก็จะตาย แล้วพี่ชายเดินกลับมาทำไม800ได้อยู่ ปลาหอกโอ้ไม่ปลา รอ ปลาไป ถอยหลังแล้วปลาเร็วปลาเร็วปลาบางเรียบร้อย Trash ไม่ใช่ละ ก็เพื่อนๆไม่ได้ไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ ติดตามช่อง Play ด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย goodbye อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ